แน่นอนครับด้านล่างนี้คือเวอร์ชันที่ขยายเพิ่มเติมของรีวิว รถไฟนอนพิเศษขบวนเศษ9/10กรุงเทพมหานครเชียงใหม่แบบละเอียดไม่มีหัวข้อหรือตัวแบ่งย่อหน้า เพื่อให้เหมาะกับการใช้ในบทความ วิดีโอหรือเนื้อหาแนวเล่าเรื่องต่อเนื่อง รถไฟขบวนพิเศษหมายเลข 9 และ 10 เส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ถือเป็นหนึ่งในรูปแบบการเดินทางที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ด้วยระยะทางประมาณ 751 กิโลเมตร จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปจนถึงปลายทางคือจังหวัดเชียงใหม่ ขบวนรถนี้ใช้เวลาวิ่งประมาณ 12 ชั่วโมง โดยให้บริการในช่วงกลางคืนทำให้ผู้โดยสารสามารถนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ก่อนจะตื่นมาท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามของภาคเหนือ ประเทศไทยการเดินทางด้วยรถไฟสายนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ในเรื่องความสะดวกสบาย แต่ยังให้ประสบการณ์ที่อบอุ่นผ่อนคลายและสอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบช้าๆ ซึ่งแตกต่างจากการเดินทางด้วยเครื่องบินอย่างชัดเจน รถไฟขบวนนี้ใช้โบกี้รุ่นใหม่ที่ผลิตโดยบริษัท CRRC ฉางชุนจากประเทศจีน ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถไฟรายใหญ่ของโลก โบกี้เหล่านี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการให้บริการรถไฟทางไกลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีจุดเด่นคือระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวล เสียงรบกวนน้อยพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง และการตกแต่งภายในที่ทันสมัยโทนสีของห้องโดยสารเน้นความเรียบง่าย สะอาดตาและดูเป็นมืออาชีพมีทั้งห้องโดยสารชั้นหนึ่งซึ่งเป็นห้องส่วนตัวแบบปิดสนิทสำหรับ 1-2 คน และห้องโดยสารชั้น 2 แบบเปิดที่สามารถจุผู้โดยสารได้จำนวนมาก มีม่านกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวในแต่ละเตียง พร้อมทั้งเบาะที่สามารถพับเปลี่ยนเป็นเตียงได้อย่างง่ายดายในเวลากลางคืน ภายในโบกี้มีระบบปรับอากาศที่ทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพ ไฟอ่านหนังสือส่วนตัวปลั๊กไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และจอแสดงข้อมูลดิจิทัลที่แจ้งสถานะการเดินทางอย่างชัดเจน พนักงานบนขบวนรถให้บริการด้วยความสุภาพและเต็มใจ พร้อมดูแลความเรียบร้อยตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตียงให้ใหม่ในเวลากลางคืน หรือการตรวจสอบความสะอาดของห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ซึ่งมีอยู่หอลายจุดในแต่ละโบกี้ และได้รับการทำความสะอาดเป็นระยะ รถไฟขบวนพิเศษนี้ยังมีโบกี้ห้องอาหารซึ่งเปิดให้บริการอาหารร้อนและเครื่องดื่มหลากหลายชนิด แม้ว่าเมนูอาหารอาจไม่ได้หลากหลายเท่าร้านอาหารบนภาคพื้นดิน แต่คุณภาพของอาหารถือว่าอยู่ในระดับน่าพอใจ และสามารถสั่งมารับประทานที่ที่นั่งหรือเตียงของผู้โดยสารได้โดยตรง บรรยากาศในห้องอาหารสว่างสะอาดและมีวิวหน้าต่างให้ชมระหว่างรับประทานอาหาร ซึ่งเพิ่มอรรถรสและความรู้สึกหรูหราให้กับการเดินทางด้วยรถไฟอย่างมาก หนึ่งในไฮไลท์ของการเดินทางด้วยรถไฟสายนี้คือวิวทิวทัศน์ของภาคเหนือที่สวยงาม โดยเฉพาะในช่วงเช้าที่ขบวนรถเริ่มเข้าสู่เขตจังหวัดลำปางและลำพูน ผู้โดยสารจะได้เห็นทุ่งนาภูเขาและหมอกบางที่ลอยอยู่เหนือยอดไม้ สร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและโรแมนติก จนหลายคนเลือกที่จะลุกขึ้นมานั่งชมวิวพร้อมจิบกาแฟจากห้องอาหาร หรือถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเพื่อเก็บความทรงจำอันพิเศษนี้ไว้ การจองตั๋วสำหรับรถไฟขบวนพิเศษเศษ9/10นั้นสามารถทำได้ง่ายผ่านระบบออนไลน์ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยที่เว็บไซต์ dticket.railway.company.th ซึ่งรองรับการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตและช่องทางดิจิทัลต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันหรือไปที่สถานีรถไฟโดยตรง แนะนำให้จองล่วงหน้าอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวหรือฤดูกาลท่องเที่ยว เพราะตั๋วมักจะหมดอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความนิยมและชื่อเสียงของขบวนรถนี้ในหมู่นักเดินทาง โดยรวมแล้วรถไฟนอนขบวนพิเศษหมายเลขเศษ9/10กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ถือเป็นรูปแบบการเดินทางที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย เทคโนโลยีสมัยใหม่และเสน่ห์ของการเดินทางด้วยรถไฟในสไตล์คลาสสิก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความเร่งรีบของการเดินทางทางอากาศ และหันมาสัมผัสความสบายแบบช้าๆที่อบอวลด้วยกลิ่นอายขององค์การผจญภัย ความผ่อนคลายและความสวยงามของธรรมชาติอย่างแท้จริง ถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ควรลองสักครั้งในชีวิต และอาจจะกลายเป็นวิธีการเดินทางโปรดของคุณในอนาคต หากคุณสนใจจะบันทึกวิดีโอรีวิวบล็อกท่องเที่ยวหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับการเดินทางแบบเรียวๆนี่คือหนึ่งในขบวนรถไฟที่ให้ภาพสวยและบรรยากาศอบอุ่นมากที่สุดในประเทศไทย หากต้องการผมสามารถช่วยเขียนสคริปต์รีวิววิดีโอ YouTube ตามเนื้อหานี้หรือเตรียมพาดหัว SEO และคำอธิบายให้ด้วยครับบอกได้เลย